ว่าไปที่หน้าบ้านก็ได้ อากาศสบาย สิบอกยังไงหลายตา เมื่อ
<laughs> มันไปเตะอยู่ในน้ำพุ้น
<laughs>
เอาเป็นแบบว่าครบรอบ
ว้าว สวยงาม เป็นไงกันบ้างคะ วล็อกปุ๊บปั๊บของอิงในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา
<laughs>